หลาย ๆ ท่านนะครับ มีปัญหาผมร่วง มีปัญหาสิวเพียบ จากงานวิจัยของดรแองเจโล ลาโบรซีของประเทศอิตาลี พบว่าผู้ชายและผู้หญิงที่อายุเกิน ห้าสิบ ปีขึ้นไป จะมีปัญหาการผมร่วงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้หมายความว่าอายุต่ำกว่า ห้าสิบ จะไม่มีผลนะครับ องค์ประกอบหลักอันหนึ่งเกิดจากการขาดธาตุอาหารครับธาตุอาหารที่ว่านี้เราพูดถึง zinc zinc เนี่ยเป็นองค์ประกอบหลักของสารที่ชื่อว่าเคราติน และเคราตินเป็นองค์ประกอบหลักของเส้นผมถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์มีการทดลองกับผู้ชายและผู้หญิงประมาณ สามร้อยสิบสอง คนนะครับด้วยการตรวจเลือดและหาปริมาณ zinc พบว่าคนที่ผมร่วงมีค่าของ zinc ในกระแสเลือดต่ำกว่าคนผมปกติ มีการทดลองโดยการให้ zinc ไปในช่วงระยะเวลาหนึ่งพบว่าผมร่วงน้อยลงและดีขึ้น และเช่นเดียวกันอีกเรื่องหนึ่งครับเกี่ยวกับเรื่องสิว ดรจาคอบโทมัสนะครับได้ทำการทดลองลักษณะเดียวกันเลย แต่ทดลองการตรวจปริมาณสังกะสีหรือ zinc เนี่ยในเด็กที่อายุ สิบแปดจุดแปด ปี พบว่าเด็กที่มีปัญหาเรื่องสิวเนี่ยมีปริมาณธาตุสังกะสีในกระแสเลือดต่ำกว่าเด็กที่ไม่มีปัญหาเรื่องสิว โดยสรุปชัดเจนเลยว่าปริมาณ zinc มีผลต่อการร่วงของผมและการเป็นสิว ดังนั้นเนี่ย AOVA CARE ซึ่งมีองค์ประกอบของ zinc มีองค์ประกอบของหอยนางรม มีองค์ประกอบของปวยเล้ง ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมีธาตุสังกะสีอยู่เต็มเปี่ยม รวมกับ abalone powder นะครับ ซึ่งมีทั้งสังกะสีคอลลาเจนนะฮะมีทั้ง chondroitin ซึ่งช่วยเรื่องผิวและการไหลเวียนเลือด ถ้าหากว่าเราการไหลเวียนเลือดดี เลือดไปเลี้ยงเส้นผมมากนำอาหารไปนำออกซิเจนไป ก็ช่วยในส่วนของผมด้วย ผิวหนังก็เช่นเดียวกัน ถ้าเลือดไปเลี้ยงที่บริเวณผิวหนังดี ก็สามารถที่จะซ่อมแซมส่วนของร่างกายได้ โดยสรุปก็คือว่า AOVA CARE Zinc สามารถช่วยในส่วนของผม สิว เล็บ หรือแม้แต่ปรับสมดุลฮอร์โมนครับ